เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยได้ผมในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้ เปิดชื่อแข้งเมืองทอง บีจี สู่ทีมชาติไทย ลุยคัดบอลโลกที่ต้องเจอกับทาง UAE นั่นเอง โดยควันหลงหลังเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นัดส่งท้ายในฤดูกาลนี้นะฮะ ซึ่งเมืองทองนั้นก็เปิดสนาม SCG Stadium เอาชนะทีมแชมป์ BG ปทุมไปอย่างสุดมันไป 1-0 ส่งผลให้ทาง BG ปทุมนั้นพลาดจารึกชื่อแชมป์ไร้พ่ายครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรกันเลยทีเดียว ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นมีความสำคัญกับทีมชาติไทยที่จะเตรียมทีมไปลุยศึกคัดบอลโลกที่ UAE ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ถึงนี้ ซึ่งทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือระดับปรมาจารย์ชาวญี่ปุ่นได้เดินทางเข้าชมเกมเพื่อคัดสรรผู้เล่นสู่ทีมชาติไทยในโปรแกรม3นัดที่เหลือ ซึ่งอาจจะมีชื่อมากถึง 50 รายชื่อเลยที่ต้องบินสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ผมไปเปิดรายชื่อแข้งเมืองทองกับทาง BG กันก่อนก็แล้วกันว่าเตรียมถูกเรียกสู่ทีมชาติไทยคัดบอลโลกที่จะเจอกับทาง UAE ในครั้งนี้จะมีใครกันบ้างเริ่มจากเมืองทองกันก่อนก็แล้วกัน โดยจะมีทั้งสิ้นประมาณ 6 คน เริ่มจากคนที่ 1 ก็จะเป็นพิชาอุทรา คนที่ 2 ก็จะเป็นสราวุธกัลยาณบัณฑิต คนที่ 3 ก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ คนที่ 4 ก็จะเป็นฉัตรมงคลทองคีรี คนที่ 5 ก็จะเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละคร และคนที่ 6 ก็จะเป็นกรวิทย์ทัศสานะฮะ ส่วนทางฝั่ง BG ปทุมนั้นก็จะมีจำนวนถึง 8 คนกันเลยทีเดียว จะมีใครกันบ้างนั้นเริ่มจาก 1 กันก่อนชัดชัยบุตรพรหม คนที่ 2 ก็จะเป็นสารัชอยู่เย็น คนที่ 3 ก็จะเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ คนที่ 4 ก็จะเป็นสุมัญญาปุลิสาย คนที่ 5 ก็จะเป็นสันติภาพจันงอม คนที่ 6 ก็จะเป็นปฐมพลเจริญรัตนพิลม คนที่ 7 ก็จะเป็นเจนรบสามเภาดี และคนท้ายคนที่ 8 ก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดานั่นเองครับนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะนักเตะทั้ง 14 คนที่ทางเซนเซของเรานั้นได้หมายตาหมายปองเอาไว้ว่าจะดึงพวกเขานั้นสู่ทีมชาติไทยไปลุยศึก UAE คัดบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้ ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ถ้าบอกว่ารายชื่อนี้ประมาณ 50 คนผมว่างานนี้ต้องมีอีกหลายสโมสรอย่างแน่นอน ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เตรียมชมธีราทรอัปเดตความพร้อมล่าสุดลุยศึกฟุตบอลที่ญี่ปุ่น โดยงานนี้หลังจากทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยริมเส้นตัวหลักของอังเก้ปอสเซโกโกบนถิ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่บุกไปเยือนอุระวะเรดไดมอนด์ในเกมเจลีกช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาโดยแฟนบอลชาวไทยรวมถึงแฟนบอลมารินอสนั้นอาจจะได้เห็นเจ้าอุ้มคนนี้คัมแบ็กสู่สนามเร็วขึ้นก็เป็นได้ โดยเมื่อล่าสุดทางแบ็กซ้ายเอเชียได้โพสต์ข้อความส่งสัญญาณถึงแฟนบอลโดยระบุว่าตอนนี้ความฟิตผมเนี่ยประมาณ 85-90% แล้วและได้ซ้อมไปแล้วอีกด้วยเตรียมลุ้นลงสนามในเร็วๆนี้ ส่วนการบาดเจ็บตอนนี้รวมความฟิตนะฮะ2อาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งรักษาและก็ซ้อมไปด้วยหนักมากๆเลยนะเหนื่อยแทบจะขาดเลยทีเดียวถึงกลับบ้านเนี่ยต้องนอนหลับเลยครับถ้าผ่านเทสในวันพุธนี้ได้ก็สามารถลงซ้อมร่วมกับทีมได้เป็นบางจุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับหวังว่าจะกลับมาลงสนามได้เร็วๆนี้เพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคน สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโชนันเบมาเล่ในวันที่ 3 เมษายนนี้แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นธีราทรลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนแต่อาจจะได้เห็นเจ้าอุ้มเนี่ยลงสนามในเกมถัดไปที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเลโซซาก้าในวันที่ 6 เมษายนซึ่งไม่แน่มาว่าอาจจะได้เห็นเขาเจ้าอุ้มของเราเนี่ยลงสนามดวลกับทางดังวันลำบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นก็เป็นได้ในครั้งนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่างานนี้จะจริงแท้แน่นอนไหมต้องรอติดตามรับชมพวกเขากันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มเวียดนามซิโก้โผล่ร่วมงานวิ่งมาราธอนเคียงข้างสาวสวยเวียดนามเลยนะ โดยงานนี้หลังจากทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยสร้างชื่อกระหึ่มวีลีกของเวียดนามถล่มเอาชนะโฮจิมินห์ซิตี้ไป 3-0 พาฮองอัญญาลายคว้า 3 แต้มต่อเนื่องยึดอันดับที่ 1 ของตารางศึกวีลีก ล่าสุดทางโค้ชซิโก้ขึ้นหน้าหนึ่งที่เวียดนามกันอีกครั้งในการร่วมวิ่งมาราธอนกับทางมิสเวียดนามซึ่งแต่ละคนบอกเลยเธอทั้งสวยและงดงามเป็นอย่างมากมายโดยเฉพาะในยามที่เธอยิ้ม โดยโค้ชซิโก้ได้โพสต์ภาพกิจกรรมดังกล่าวนะฮะพร้อมแคปชั่นมาว่าร่วมงานวิ่งมาราธอนกับสาวงามมิสเวียดนามนะเนี่ย ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันโค้ชซิโก้นะผมนำฮองอัญญาลายนี้ลงสนามไปแล้วถึง 6 นัดชนะไป 4 เก็บไปอีก 13 คะแนนยึดจ่าฝูงแน่นเลยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปโค้ชซิโก้นั้นต้องไปมีคิวนำทัพฮองอัญญาลายนะฮะบุกไปเยือนถิ่นไฮฟงในวันที่ 2 เมษายนนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนโค้ชซิโก้ตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์โค้ชซิโก้คนนี้กันได้นะครับแม้ว่าจะมีอาการแอบว่าแอบอิจฉาเล็กน้อยซึ่งผมก็อิจฉาโค้ชซิโก้เหมือนกันที่ได้วิ่งกับสาวสวยแบบนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ห้องเครื่องบุรีรัมย์โพสต์อำลาแฟนบอล โดยงานทางเควินอินเกรโซกองกลางห้องเครื่องทีมชาติฟิลิปปินส์โพสต์อำลาทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมิดฟิลด์ทีมชาติฟิลิปปินส์วัย 7 ปีเกือบจะอำลาทีมไปแล้วก่อนหน้านี้แต่อยู่ในแผนการนำทีมของอาริสเนกามาจึงได้ตัดสินใจต่อสัญญาออกไปจนจบฤดูกาลกระทั่งล่าสุดต้องแยกทางเมื่อครบสัญญาแล้ว โดยงานที่ทางเควินอินเกรโซนะผมได้โพสต์เปิดใจถึงต้นสังกัดของทางบุรีรัมย์ด้วยข้อความที่ว่าผมสวมเสื้อตัวนี้ด้วยความภาคภูมิใจและความเคารพผมจะขอบคุณตลอดไปสำหรับโอกาสนี้และเป็นความสุขที่ได้เล่นกับพี่น้องของผมในสนามแห่งนี้ โดยทั้งนี้เควินอินเกรโซคนนี้นะฮะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทัพปราสาทสายฟ้าในยุคของอเล็กซานเดร์กามาในศึกไทยลีก แต่ในรายการฟุตบอลช้าง FA คัพนั้นในรอบ 8 ทีมในวันที่ 3 เมษายนเขาไม่ถูกส่งลงในรายชื่อในรายการนี้โดยทางแบรนดอนโอนิลถูกเลือกเล่นในโควต้าเอเชียแทนนั่นเองซึ่งผลงานของเควินอินเกรโซลงสนามกับทีมไปแล้วทั้งหมด 34 นัดยิงไปทั้งหมด 3 ประตูหลังจากย้ายสู่ไทยลีกในช่วงเลกที่ 2 ในปี 2019 นั่นเองเป็นว่างานนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะเควินอินเกรโซคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตูเยสขึ้นแท่นแข้งนอกตลอดกาลคว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดเลย โดยรุ่นบ้านปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางฟุตบอลไทยลีก 1 ในรายการ 2020 โดยแชมป์ตกเป็นของทางบีจีปทุมซึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกของสโมสรและก็มีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมายภายในสโมสรนั้นรวมไปถึงภาพรวมของศึกไทยลีกอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจสำหรับการทำลายสถิติที่เกิดขึ้นก็คืออันเดสตูเยสแข้งชาวเวเนซุเอลาของทางบีจีปทุมกลายเป็นแข้งต่างชาติที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้มากที่สุดเลยนะหลังเข้ามาโลดแล่นในศึกไทยลีกตั้งแต่ปี 2014 นั่นเอง ซึ่งทางอันเดสตูเยสแข้งชาวเวเนซุเอลานั้นหลังพาทางบีจีปทุมคว้าแชมป์เล็กสุดนะฮะทำให้เขาคนนี้กลายเป็นผู้เล่นต่างชาติที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้มากที่สุดแล้วคนใหม่หลังคว้าแชมป์ไปทั้งหมด 5 สมัยกับการร่วมทัพของทางบุรีรัมย์คว้าแชมป์ 4 สมัยก็คือปี 2014 15 17 18 และก็บีจีปทุมอีก 1 สมัยในปีล่าสุดนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางโคเน่โมฮัมหมัดแข้งชาวไอวอรี่โคสต์เดินหน้าคว้าแชมป์มากที่สุด 4 สมัย คือธนาคารกรุงไทย ชลบุรี FC และก็เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2010 กับ 2012 ซึ่งแข้งนอกอีกรายที่คว้าแชมป์ 4 สมัย ก็คือรายของทิโก้หลุยส์ซันโตของทางบุรีรัมย์ คือ 3 สมัยในปี 2015 17 และก็ 18 และก็มาอยู่กับ BG ล่าสุดนะฮะอีก 1 สมัยในปี 2020 ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนนักเตะที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุดคือรายของโนตจักรพันธ์แก้วพรหมที่เดินหน้าคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยได้มากที่สุดเป็น 7 สมัย เป็นการเดินหน้าคว้าแชมป์กับทาง SCG เมืองทอง 1 สมัยในปี 2010 และก็บุรีรัมย์ 6 สมัยปี 2011 13 14 15 17 และก็ 18 เป็นว่างานนี้ต้องยกให้นะผมตูเยสนะฮะขึ้นแท่นแข้งนอกตอนนี้คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดแล้วที่จำนวน 5 สมัยนั่นเอง และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ